วันนี้เงินเพาะปลูกเกษตรกรเข้าแล้ว ไร่ละ500 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ต่อ 1 ครัวเรือน
ห้องเองตัวนะ ห้องเองตัวนะ เงินเข้าแล้ว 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 เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ ไร่ละ500 บาท ไร่ละ500 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ 20 ไร่ 10,000 บาท โอ้โห มันเยอะมากมายเลยครับผม ไปกดตังค์กันเลย ทำนาใครบอกว่าขาดทุน น้ำท่วมรัฐบาลจ่าย ภัยแล้งรัฐบาลจ่าย เงินเยียวยารัฐบาลจ่าย จำนำรัฐบาลจ่าย เมืองไทยสุดยอดจริงๆครับทำไม่เหอะไม่ต้องกลัวครับ ราคาตกรัฐบาลช่วยนะครับ สวัสดีครับ